ตีครับเอาคิงดันออกเสียบซ้าย
มีมีกำลังพอครับตอนนี้ถือว่ากำลังนี่พอพอที่จะตีได้ เอาละครับตอนนี้ไม่รู้จะกรรมการนับแล้วครับ กรรมการนับแล้วนะครับ ต้องลุกขึ้นมานะครับนับแล้วครับนับแล้วไหวไหม เอาละครับสุดท้าย สุดท้ายไปที่ชานนท์ครับชานนท์ศิษย์ใจเพชรครับ